ช่วยพยาบาล แล้วก็ไอ้ ครับอันนี้ตรงลูกเปล่าเวลามี ไอ้อย่าง โอ้ยังมันมี ครับอันนี้ตรงลูกเปล่าเวลามี ไอ้อย่าง โอ้ยังมันมี
อย่างนี้
อ่ายืนตรงไหนครับอ๋อ อ่า
มันต้องสื่ออย่างนี้
อ่า
อืม อี
อ่า
นี่แหละ เออเออจอดนี่
เสร็จปุ๊บรถรถกันนั้นมาทางไหนครับรถปิกอัพมาทางไหน
รถมาตรงนี้เนาะ
เอารถยนต์มาทางนี้
เจ้า
รถเครื่องแล้ววิ่งออกตรงไหนกันนะครับ
ออกปากซอยขึ้นมาเจ้า
อ่าเสร็จปุ๊บเราจะไหนต่อครับ
มันก็เบรกรถกันนั่นก็เบรกเออนั่นน่ะ
แล้วแล้วตัวปีไหนตัวปีที่ไหน
ยืนอยู่นี่
อ่าอยู่ไหนครับที่แล้ว
ยืนอยู่ตรงเนี้ยเจ้าตรงรถมอเตอร์ไซค์จอดเนี่ยเนาะ
อ่าเสร็จแล้วกันรถท่านมาจะไหนนะอ่า
มันก็ปุ่งมาอย่างเงี้ยเนาะเออปุ่งมาอย่างรถกันนั่นนะปุ่งปุ่งมาแล้วรถกันนั่นก็ออกซอย
อ่า
ปุ่งมาใส่
ออกซอยตีรถนี่ออกไม้เนาะ
เจ้าที่รถโดยสารออกมาเนี่ยเนาะ
ไข่มันจะได้ไข่ตัดหน้ากับไข่จะได้ครับเนี่ยครับ
มอไซค์
มอไซค์ตัดหน้า
มอไซค์จนใส่หมดเลย
มอไซค์ตัดหน้ารถยนต์เลย
เออมอไซค์
อ๋อเสร็จแล้วมอไซค์จนแล้วกระเด็นมาถึงไหนฮะ
มันกิ้งนะเนี่ยแม่นมดเจ้าหอยกิ้งนี่
อ่า มาถึงไหนฮะแล้วแล้วมอไซค์ถึงไหนฮะ
ถึงเนี่ยรถ มอไซค์ถึงเนี่ยเนาะ เพราะว่ารถเจ้าก็กลนี่หันบอหอยเนี่ยอันเนี้ยจะอยู่ในหน้ารถเจ้านี่เศษกระดาษมูเนี่ย
อ่า อ๋อแล้วมอมอไซค์เป็นไรก็ ที่เขา
มอไซค์ก็นั่นก็แล้วอยู่นะเนาะ
ฮะ
มอไซค์การที่มันโจรมานั่นกะ
มอไซค์แหลวนักก็
อืมน่ะนักอยู่
แล้วคนเป็นไงครับ
คนก็เจ็บนักอยู่เนาะ
เห็นว่าเพื่อนซ่อนสองคนมาน่ะ
แม่นซ่อนสองแต่ไอคนนั้นมันอาจจะโดดลง
เออแล้วไอ้ไอ้สตีโดนลงมันว่าได้ของน่ะ
เพราะว่า มันบอกโอ้มันอย่างสักอย่างเหมือนป้าตัวเพราะว่าติดตอนที่เจ้าเหลียวหันน่ะคือว่าเจ้าหันมอไซค์สองกัน
ครับ
แล้วคนสามคนแต่เจ้าบ่หันไอตัวที่รถลง
เออแล้วดูมีอาการแกเป็นจะได้ก็เมาอ่ะจะได้ก็
เมาเนาะ
คนขับมอไซค์น่ะ
เมา
เมาเลยเนาะ
เมา
แล้วรถยนต์แกว่าได้ของตอนที่ลงมาครับ
รถยนต์กำแรงลงมาเยี่ยมโอ้อย่างแต่แกสั่น
แกแกตกใจ
เออแกตกใจแกสั่นสั่นสั่นอย่างเดียวก็เลยถามกันว่าถามไปไหนกันมาแกว่าแกไปฝางมาเอาคนงานไปส่งที่ฝาง
อ่าแล้วแกไปไหนครับ
แกจะปิกไปบ้านถ้ำเป็นเขยอยู่บ้านถ้ำ
อ๋ออยู่บ้านแกอยู่บ้านทำ
แกเป็นเขยอยู่บ้านถ้ำจะเอาลูกก็ไปหับลูกกับเมียไปแอวกระทงอีนี่เนาะ
อืม อืมอืมอืมแล้วถนนนี่เป็นไดครับมีการตัดหน้ากันบ่อยก็
บ่อยอยู่เนาะ
เดือนหนึ่งเฉลี่ยประมาณกี่ครั้ง
โอ้
ที่เขาเข้าใจดิ
ใช่ เข้าใจอยู่หันแต่ก็สามสิบเตือได้อยู่เนาะสองสามเตือ
เดือนหนึ่งประมาณสามสิบครั้งกันนะ
ได้อยู่เนาะ
ส่วนใหญ่มันเกิดจากอะไรครับทีนี้ครับ
ประมาณ ตัดหน้าเนาะ
ส่วนใหญ่รถยนต์กับรถเครื่องหรือว่ารถเครื่องกับรถเครื่องครับ
รถกุนกับรถเครื่องเนาะ
อ๋อส่วนใหญ่รถจะออกจากซอยมาตัดหน้าก่อน
เจ้า อันนี้รถไฟตัดหน้า
อ๋อ
เนี่ยเนาะหอยเบก
แต่คืนนี้เห็นคนตีเจ็บนี่แกได้เจ็บตรงไหนครับตีเขาตรงนั้น
หน้าก็หาเนาะพี่ป้อมเนาะไหหน้าน่ะเนาะแถวแถวหน้าเนี่ยเนาะ
แกเจ็บตรงไหนฮะ คนตีรถเครื่องนะฮะ
รถเครื่องอะ แถวแถวกิ้วเนี่ยเนาะแถวแถวหน้ามูเนี่ยกิ้วแตกขา
ที่แตงเนาะ แล้วตรงอื่นแล้วส่วนร่างกายแล้ว
ก็ไถเจ็บอยู่เนาะดุ่มกล้าเข้าไปพอใกล้เนาะ
ไหนตายืนไหนอ๋อนาทีละทึก
อยู่เนี่ย
กระโดดหนีอ๋อ ได้กระโดดหนีอ๋อ
โดยบะตัน
ฮะ
ขาขาแข็งมดโดยบะตันสันอย่างเดียว
กระโดดมาตัดหรอสั้นเนาะ
มีปีเนี่ยก็หล่น
เออ
อันนี้หุยอย่างเดียวแล้วขาเนี่ยอยู่ยะไว้อะไรไม่ได้
เออ เออ กระโดดมาตัดโอ้วิทย์เลยนะนะวิทย์โดนเอาเลยเนาะ
กระโดดบะตัน ก็ถึงว่าถ้าว่าป่นบ่บ่บะตุนในตัวเนี่ยเจ้าเนี่ยก็อยู่นั่นน่ะอยู่จอกเนี่ยหัวมุมรถเครื่องนั่นน่ะ
เกียบโดนรถชนเนาะ โอ
ถ้ามารถกันนั่นมาหาไอ้หมาแล้ว
้ เออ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 เกือบโดนไปเนาะ
อืม อืม
คือมันมีอย่างขวางหน้าก็ตีเขาจะโดนชนนะ
โต๊ะขายกระทงปีสาว
มันจนโตอ่ะ
บ่จนมันมาอย่างอี้เลยเจ้า
ชิ่วไปหน่อยเดียวเนาะ
ซิ่วไปหน่อยเดียวอีกอะมันก็เนี่ยหอยมันเนี่ยแม่นหมดอ่ะมาสแลบไปหันเลย
อ๋อ
ไปหันแล้ว